ลำวง
น้องปันรำยังไงคะ ไหนรำให้แม่ดูดิ รำก่อนรำไง รำงี้เหรอ
ยังไม่ยังต้องมีคนสอนไง
รำมีรำ
ครูสอน
ยืนยืน ลุกขึ้นยืน ยืนนี่ลูก
เออเออ ใครเก๊กออกกันนะ จบแล้วโอ้ จบแล้วเหรอ
จบจบแล้ว
จบแล้ว
ไหนหันมายิ้มหวานก่อนเร็ว
รู้จักมาบอกเนี่ยนะ รู้จักพูดสองคำเนี่ยจบแล้วเห็นไหม
ยิ้มหวา น